สวัสดีค่ะณัฐยาชื่นสนค่ะ LB005 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ เหตุผลที่มาสมัคร lbcare Angel ในครั้งนี้ก็เพราะว่าทาง lbcare เนี่ยได้เปิดโอกาสให้สาวประเภท 2 ได้มีโอกาสที่จะมาแสดงความสามารถ แสดงว่ามีจุดยืนและแสดงว่าสาวประเภท 2 นั้นเป็นที่ยอมรับของสังคมมากขึ้นค่ะ ความรู้สึกแรกที่ได้รู้ว่าตัวเองผ่านเข้ารอบ 50 คนสุดท้ายก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ เพราะว่าสาวประเภท 2 ที่สวยๆเก่งๆ ไม่ได้มีแค่คน 2 คนนะคะ ก็อยากทิ้งท้ายไปว่าไม่อยากให้คนเราประเมินใครจากภาพลักษณ์ภายนอกไม่ว่าเขาทำงานอะไร เพศอะไรใต้ต่ำขนาดไหนค่ะ เราก็ไม่สามารถลดค่าความเป็นคนของเขาได้ค่ะยังไงก็ขอฝากติดตามผลงาน lbcare Angel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ